謎の航空事件を調査して幻の町バラージへとたどり着いた科学特捜隊。そこで彼らは砂嵐と共に現れた古の怪物に襲われる。
เอาล่ะครับสัตว์ประหลาดต่อไปนะครับผมนั่นคือแอนดรานะครับผม ซึ่งก็เป็นสัตว์ประหลาด Desert Beetle นะครับ หรือ สัตว์ประหลาดแบบ
砂漠の人々を襲う怪物アントラーを食い止めるため、
ด้วงเหรอหรือตัวอะไรวะ
ハヤタは立ち上がった。
แมลงทะเลทรายครับผมซึ่งมีหน้าตาแบบว่ามีครีมหรือมีกล้ามนะหรือมันคืออะไรนะเหมือนขากรรไกรผมเรียกว่ากล้ามแล้วกันนะฮะ ไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ของแมลงสักเท่าไหร่ นะครับซึ่งเรานะครับสามารถหักกล้ามของแอนดราได้นะครับผมซึ่งมีวิธีอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องเก็บ เจ้าเบต้าชาร์จก่อนนะครับผม ปึ๊บ ซึ่งตัวกล้ามของมันนะครับต้องบอกว่าเลยนะครับว่าอันตรายมาก นะครับ การรอเลยครับปึ๊บ โอเคได้ลิงแล้วนะฮะ โอเค แล้วเราก็เข้าไปจับมันนะครับแล้วก็หักแม่งทิ้งเลย เอาละ เองไม่ตายดีแน่โอเค ลงกันนะฮะ เอ๊ะแล้วกูจะฉีดน้ำทำไมวะเนี่ยยังไม่ถึงวันสงกรานต์เลย อุลตร้าแมนเล่นน้ำสงกรานต์ไหมนะ ถามอะไรโง่ๆอีกแล้ว ชึบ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  การไม่มีแล้วยังจะ หนีบอีกเหรอมานี่มานี่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมุดดินไปไหนไม่ต้องมุดดินไปไหนไม่ต้องมุดดินไปไหนเอ๊ะไปกัน เอาไงวะ ได้สเปเซียมแล้วนะฮะ แทบจะไม่ต้องกลัวเฮ้ย ลุกขึ้นมานี่ มานี่ อย่าอยู่ใต้ดินใต้ดินมันสกปรก มานี่โอ้ไม่โดนเฉยเลย เฮ้ย หลบครับ กันรอหลบอะไรล่ะกันรอสิเข้าไปกระทืบมันดีกว่านะ ฮึบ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 อุ้ยจะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ บอกเลยว่าไม่ให้บอกเลยว่าไม่ให้ไป ตายดีๆซะไอ้เวน โอเค ปึ๊ช ปึ๊ช เอาไงเอาไง โอเคครับมันมาอีกแล้วท่านี้งั้นเองก็ออกมาจากใต้ดิน ซะเดี๋ยวนี้ไอ้เวน ฮึบแล้วก็เตะมันนะครับ เอ้ยทำอะไรอะนาย นะครับ เอาละ เอาไงกันดีชีวิตดีอันล่า เอามันขุดทรายเล่นแล้วครับงั้นกูสเปเซียมจบเลยแล้วกัน <laughs> โอ้ย ยกธงขาวแบบนี้เลยลูก ไม่โจมตีต่อนะแต่ว่า <laughs> ทำการขุดทรายเล่นแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ part นี้ก็ยังง่ายอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้ช่องผมก็มีแฟนเพจแล้วนะครับผมสามารถไปติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ของคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ